มาเพื่อการดำน้ำโดยเฉพาะใช้ชีวิตบนเรือเป็นสัดส่วนใหญ่ เราจะตกหมึก
ตกหมึกใครตกไม่ได้ไม่ต้องกิน
เราจะแบ่งทีม
4ตัวแล้ว
ตัวใหญ่ด้วยหลุด
ที่รักอะไรเนี่ย จ้าแซงก่อนนะจ๊ะถึงที่หลังตกน้ำนะจ๊ะ
อยู่กลางทะเล
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
เฮ้
UMEGO Travel นะคะไม่
มิน
บีม
โอเคเราอยู่กัน4คนเหมือนเดิมนะคะทริปนี้เราอยู่ที่แสมสารเรามาเพื่อการดำน้ำโดยเฉพาะก็คือเราจะไม่เน้นอยู่ในห้องนะไม่
เราอยากเป็นชาวประมง
จะมาแบบเป็นชาวเลเลยเว้ยแล้วก็ใช้ชีวิตบนเรือเป็นสัดส่วนใหญ่อะไรเงี้ยก็อันนี้นะคะเรากำลังรอขึ้นเรืออยู่ซึ่งแบบว่าเราเหมาออกไปเลยทั้งลำก็คือมีแค่เรากับพี่คนขับเรือเท่านั้นจะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะ
3,500
3,500 คือนั่งได้6คนก็ตกคนละ500นิดๆเอง
โอเคนะ3 ชั่วโมง
แล้วอย่างเงี้ยคือเรามาถึงเที่ยงใช่ป่ะคือเราจะกลับกี่โมงก็ได้เว้ยเราก็นั่งยาวๆไปเลยแล้วมันก็จะมีแบบกิจกรรมนู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันในเรือนะจ๊ะ ชูชีพพร้อมนะคะอยู่บนเรือ Diamond Snorkeling แล้วด้วยข้างหลังพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ลงเรือมาแล้วแค่5 นาทีเองนะจากเมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงท่าเรือใช่ปะเราอยู่ที่หาดเทียนเว้ยที่เกาะแสมสารที่มันแบบดังๆคนเขาชอบมาดำน้ำกันอะไรกัน
อ้าวไม่ใช่เกาะแสมสารเหรอ อ๋อโอเค
แสมสาร แต่มันก็เขียนแสมสารหรือว่าแสมสารหรือแสมสาร
แสมสาร
โอเคทุกคนชื่อที่ถูกต้องคือ
แสมสาร แสมสาร
แสมสารนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเล่นตรงนี้กันนะคะหาดขาวใสยาวไปนู่นเลยแต่ไม่มีแดด
เพราะใครรู้ว่า
เพราะมากับพวกมันนี่แหละ อะไรก็โยกโคงเพลงอยู่กลางเรือนะจ๊ะ
อยากรู้ว่าคงแค่ไหนอะให้สังเกตหน้ามินต่อไปนี้
ไม่เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะง่วงเหรอ ถึงจุดดำน้ำแล้วจ้าน้ำใสมา
เนี่ยดิคนตกหลอดเกินซ้ายหน้า
ก
ปลาเต็มเลย
สองตัวเลย
ดีงาม
เอามาเรียมมาเรียม
challenge ต่อไปที่เราจะทำกันคือเราจะตกหมึก
ตกหมึกใครตกไม่ได้ไม่ต้องกิน
เราจะแบ่งทีมเดี๋ยวมิ้งอยู่กับพี่ฟิล์ม
โอเค
ไอ้ไม้อยู่กับไอ้มิ้น
ได้กูก็ต้องอยู่กับที่รักกูไง
แล้วก็มันจะมีแค่2คนที่ได้กินปลาหมึกอีก2คนที่ตกไม่ได้ไม่ต้องกิน
ตกน้ำ
กูว่าอะไรรู้ปะคนที่ตกได้น้อยกว่าต้องโดนอะไรสักอย่างขอไปคิดก่อนเดี๋ยวมาบอก
ตกน้ำด้วย ตกน้ำไงก็ต้องโดนถีบตกน้ำไงกูคิดให้เลย
มึงไงงั้นกูถีบมึงเลยเพราะกูรู้แล้วว่าเกมนี้ใครชนะ
ไม่ ไม่จริงกูต้องชนะ
กูเป็นเจ้าแห่งเกม
ไม่แล้วคอยดูนะคะทุกคนว่าใครจะโดนถีบตกน้ำแล้วก็ไม่ได้กินปลาหมึกด้วย เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ไปไม่ถึง3 นาทีมาเลยอ่ะ
โอ๊ย เมื่อกี้นึกว่ามันติดหินน่ะ
ใช่
มันได้ปลาแล้วทางนี้เป็นยังไงทางนี้เป็นยังไง
สาวอยู่สาวอยู่
สาวอยู่
ปลาตัวที่สองแป๊บเดียวเท่านั้นแหละแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ได้อีกแล้วเหรอ อุ้ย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 
ดึงแรงดึงแรงดึงแรง
ฟิล์มสู้ๆฟิล์ม
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยปลาวาฬปะน่ะหรือปลาโลมา
เหรอ
ไหน หลุดเหรอ โอ
ว้ายว้าย้แพ้
ฟิล์ม
สี่ตัวแล้ว
รู้ยังใครแพ้
บอกแล้วชนะ
ได้สักตัวยังอ่ะเรา
อะไรเนี่ยที่รักอะไรเนี่ย
อุ้ยเขาใหญ่กว่าเขาใหญ่กว่า
ตัดสินนะคะสรุปวันนี้คนที่ชนะก็คือ
ไม่ใช่มือ
กูเองแปลว่าอะไรแปลว่าไปค่ะ
มีคนเดินตกน้ำ
ไม่จะทำหน้าที่ของคนที่อยากถีบมันมาให้
ไปเลย
แล้วทำไมที่รักไม่โดนอ่ะ
ไป
ส่งตัวแทนคนเดียว
พร้อมไหมคะเพื่อน ว่าน้ำ
งอขาหน่อยนะเวลาลงงอ
ข้างล่างเป็นยังไงบ้าง
ข้างล่างก็เค็มดีบู
น้ำอุ่นๆเนาะ
น้ำเย็น
ปลาเยอะแยะเลยปลาเยอะแยะเลย
เขาบอกว่าปลาหมึกกับปกติเราจะเห็นเขาตกกันกลางคืนใช่ปะแต่ว่าความจริงก็คือกลางวันได้เว้ยแต่มันจะได้ยากกว่าปลาแบบหลายเท่าเนอะมิน
ใช่
อย่างเงี้ยเราตกปลาได้รวมแล้วอะคือ10 กว่าตัวแล้วแต่ว่าเรายังเพิ่งได้ปลาหมึกแค่ตัวเดียวเอง
ใช่และตัวใหญ่ด้วยคือแบบว่า
แล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้ใหญ่ด้วย
พอสำหรับ4 คนพอดีเลยแต่จริงๆอ่ะคนแพ้ต้องห้ามกิน
ไม่คือมันไม่เกี่ยวไงเพราะว่ามึงไม่ได้ตกอันนี้ขึ้นมาได้ไงคือกูก็มีสิทธิ์กินไงกูอยากกินปลาหมึกซาซิมิไง
ไม่แต่ทีมชนะต้องได้กินไงมึงคือทีมแพ้ไง
ทีมชนะต้องได้กิน ทีมแพ้กินแค่ปลาก็พอแล้วจะได้ฉลาดหน่อย
แรง
นี่ บนเรือเขาทำให้แบบสดๆอย่างนี้เลยนะมีปลามากมายมารอแบบ <laughs> ระหว่างที่พี่เขาแบบกำลังทำอยู่ ปลาก็มากินไปอะไรไป พอเสร็จแล้วนะคะมันจะมาอยู่ในจานแบบนี้เป็นซาซิมิแก Good morning ยามเช้าค่ะทุกคน นี่อยู่ตรงระเบียงของที่พักนะคะ ตื่นมาแบบหน้าบวมๆเลยรู้สึกว่าคือเราใช้ชีวิตบนเรือเยอะกว่าบนที่พักจริงๆนะเมื่อวานกลับมาเว้ยสลบน็อกไปเลยแล้วก็ <laughs> ไม่ได้อัด vlog เลยมันอยู่ที่สัตหีบบูติกเกสต์เฮาส์ราคาดีมาก โชว์วิวก่อนโชว์วิว นี่เก๋ๆป่ะแบบ local แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูในห้องพักอีกทีเพราะว่าคือเมื่อคืนอะ มันกลับมาแล้วแบบมันเน่ามากเลยข้างในอ่ะเดี๋ยวทำดีๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปทัวร์ห้องเดี๋ยววันนี้มิ้งจะไปนั่งเรือใบกันด้วยเมื่อวานเรานั่งแบบเรือเขาเรียกว่าอะไรเรือสปีดโบ๊ทไปแล้วใช่ปะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเรือใบว่ามันนั่งได้ไม่กี่คนแล้วมันแบบเป็นที่เล็กๆคือครั้งแรกในชีวิตของมิ้งเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อวานลงสปีดโบ๊ทไปแล้วนะคะวันนี้เรามาลงเรืออะไรกัน
เรือใบ
ไป <laughs> นี่แพนให้ดูเลยอย่างเดียวที่มิ้งสงสัยอ่ะคือตูดไม้จะนั่งลงไปได้ไหมกับที่นั่งตรงเนี้ย
เดี๋ยวมันไม่จมมึงมันปลอดภัย
ตูดไม้กับมิ้นท์น่ะมันใหญ่มากเลยไงแต่ว่าเขาก็บอกว่า เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีพี่ที่เป็นคนดูแลด้วยคือมันนั่งได้แค่4คนใช่ไหม4คนนะคะเพราะว่ามันที่นั่งมันเล็ก
มึงแล้วคืออะไรรู้ปะ
แล้วก็จะมีพี่ที่เป็นทีมชาติดูแลเราอันนี้มันเป็นแพ็กเกจของที่พักเลยนะคะระหว่างสัตหีบ Sailing Club ก็คือเป็นพี่ที่เป็นเจ้าของเรือเนี่ยกับที่พักก็คือสัตหีบ Boutique Hotel เขาก็ collab กันนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ราคาที่โอเคที่สุดแน่นอนว่าเรามาอย่างเงี้ยเราไม่มีทางที่จะแบบเสียเงินเยอะแยะมากมายอันนี้ก็คือราคาไม่แพงเหมือนกันเราก็เหมานะจ๊ะ2ลำเลยใครนั่งกับใครอะ
กูนั่งกับมัน มึงนั่งกับพี่พีมากัน
แล้วแข่งอีกเปล่าอ่ะมิงนั่งกับฟิล์มไปเพราะว่าคือมิงว่าฟิล์มกับมิงอ่ะอาจจะนั่งได้แต่ว่าสองคนเนี้ย
วันนี้ไม่อยากแข่งนะไม่อยาก
ไม่
ไม่แน่ใจ
แข่งเลยเพราะว่าไม่อยากชนะ
เบื่อแล้วอ่ะ
กูว่าคือใครถึงทีหลังก็โดดน้ำไปแค่นั้นแหละให้มันจบ
ก็ต้องรู้ตัวนะว่าใครอ่ะ
เดี๋ยวกูไปหาพี่ทีมชาติก่อนใครได้ที่หนึ่ง
เมื่อวานกูบอกเลยมึงฟุกไมวันเนี้ยของจริง
เดี๋ยวมึงดู
ใช่ป่ะพี่ฟิล์ม ของจริงใช่ป่ะ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เอ้ยขอโทษนะจ๊ะแซงก่อนนะจ๊ะ
เร่งเครื่องเหรอเร่งเครื่องเหรอ
แซงก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ถึงที่หลังตกน้ำนะจ๊ะ
ไปทาง
โอ้ยเรือมันเอียงๆป่ะลำนั้นอะเอียงๆอยู่นะฝั่งที่ไมค์กับมินนั่งอะ พี่คะทำยังไงถึงได้เป็นทีมชาติอะ เอาเหรอฟิล์มไปจับฉลากบ้างดิ มันเล่นยากมากเลยนะเนี่ยทุกคนมินเห็นว่าคือมันเป็นเรือใบใช่ป่ะซึ่งมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรพี่ไอที่ดึงมันไม่มีเครื่องอะ
ต้องปรับไปตามสภาพลมครับ ถ้าลมไม่มีเลยอ่ะพี่เราก็จะไม่วิ่งเลยครับ
แต่ว่าคือมันก็ต้องมีลมทุกวันป่ะลมทะเลใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะมีครับ
แล้วถ้ามันก็มีวันที่ไม่มีเหมือนกันเหรอพี่
มีครับ
งั้นก็ลอยอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นเขต พี่ทหารนะคะถ้าใครอยากเห็นว่าเรือดำน้ำเป็นยังไงนี่จ้า ถ่ายให้ดูเลยโอ้ยลำใหญ่ลำโต การล่องเรือไปครั้งแรกก็คือชิลมาก นั่งนั่งนอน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 นั่งนั่งแต่ว่าถ้ากลิ้งผิดก็ตกน้ำไปเลยนะคะ เราอยู่กลางทะเล
สี
อยู่บนเรือใบก็ใช่ว่าเราจะไม่มีเสบียงนะจ๊ะ
มีอะไรกินบ้าง กระเพรา
นี่กะเพรา
พี่เอาอะไรครับ
พี่เขายังกินไม่ได้เขาบังคับเรืออยู่
บังคับเรือไปกินไป
<laughs> ชิลไปเนี่ยถึงที่หลังเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมทำตัวเบาๆอย่าไปเป็นภาระพี่เขา ดูสภาพ เรือใบยังเมาเลยกูนั่งอ่ะกูคิดแล้วว่าแบบเอมินไม่รอดแน่ วันสุดท้ายแล้วก่อนกลับบ้านจ้ามา room tour กันดีกว่า นี่ก็คือห้องนอนของมิงเป็นแบบว่ามีโต๊ะอยู่ตรงนี้ด้วยนั่งเอาไว้นั่งชิลๆแล้วก็มองวิวตรงนี้วิวเก๋เนาะแบบไม่เหมือนที่ไหนเลยอะแล้วมีมุมกุ๊กกิ๊กน่ารักเป็นทีวีตรงนี้ด้วย จากเตียงมาฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นสุดน่ารักอยู่ตรงนี้ค่ะมีทีวีให้ดู ตู้เย็นอะไรพร้อม มิงพาไปดูห้องน้ำในห้องมิงเนี่ยก็จะมีแบบฝักบัวด้วยแล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำด้วย ทางนี้ก็มีกระจกให้ ประมาณนี้นะคะห้องของเรา จากห้องมิงค่ะพามาดูอีกห้องหนึ่งนี่ก็คือห้องติดกันเลยที่เพื่อนๆนอนเขาก็จะแบบมีความวินเทจวินเทจเหมือนเรามานอนบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ดูน่ารักดีเนาะแล้วก็สบายๆอ่ะเหมือนมาอยู่บ้านใครสักคน ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่อยู่ชั้นบนสุดของโรงแรมเลยก็คือวิวดีที่สุดอย่างห้องเนี้ยที่ถ่ายให้ดูล่าสุดเนี้ยจะประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วก็ห้องนู้นจะ2,000 กว่าบาทซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่กว่าก็จะมีอ่างอาบน้ำเพิ่มมามีแบบว่าเตียงตรงบริเวณเตียงก็จะใหญ่ขึ้นด้วยห้องเราก็ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ราคาน่ารักไม่แพง
มีราคาตั้งแต่100ถึงกี่บาทอะคะ
100ถึง800เลยค่ะ
โอ้800ต้นเท่าไหร่อะ
เท่าเขียงนะ
เท่าเขียงเนี้ยโอ้โห
จริง จริงจริง
อันนี้คือ 250ก็จะตัวเท่านี้
ก็มาดู ใช่ค่ะ ใช่
มาต่างกันไงคะพี่ตัวเล็กตัวใหญ่หนูเลือกไม่เป็นอะ
เนื้อบางกับเนื้อหนาตัวใหญ่เนื้อมันจะหนา
ไซส์ไหนกรอบกว่าคะ
มันกรอบหมดนะเพราะว่ามันเป็นหมึกเป็นนะคะถ้าเน้นหวานอ่ะจะไม่ใช่หมึกหอมถ้าเน้นหวานจะเป็นหมึกกล้วยแต่ว่ามันตายง่ายมาก
เอาละทุกคนก่อนกลับนะคะมันมีที่หนึ่งเป็นร้านอาหารอยู่ใกล้ๆกับที่พักเราเราขับรถมาแล้วก็เจอชื่อร้านโจรสลัดทะเลสดเพราะที่เนี่ยเขาแบบเลี้ยงปลาหมึกที่เหมือนที่เราไปกินบนเรือเลี้ยงไว้เองเลยแล้วก็มีเลี้ยงหอยนางรมด้วยเราก็เลยมาลองนี่เว้ยเฮ้ยซาซิมิดูว่าบนเรือกับตรงเนี้ยจะต่างกันหรือเปล่าความสดเป็นยังไงบ้างอ่ะชิมลองชิมดูนะคะ
สด ชิม ต้องกินแบบไม่จิ้มก่อน
เออกินแบบไม่ดีกว่า
เพื่อซึมซับรสชาติ
เอ้ยคืออันนั้นคือหมึกหอมแบบนี้ปะ
สดจริง
อันนี้จะกรอบนุ่ม แต่อันนั้นจะกรอบอย่างเดียว คือมันสดเหมือนกันอะแต่ว่า
แต่ว่าอันนี้กรอบกว่า
อันนี้อันนี้กรอบกว่า
เพราะฉะนั้นมิงคิดว่า confirm แล้วว่าการที่แบบเหมือนเขาไปรับจากชาวประมงอะแล้วเขาเอามาเลี้ยงไว้อะแล้วแบบว่าเขาเอามาทำให้เรากินตรงหน้าร้านเลยอะก็คือรสชาติเหมือนกับที่เราไปตกในเรือแล้วกินในทะเลเว้ยมิงว่าทีเนี้ยทีเด็ดอะมันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบน้ำจิ้มของร้านไหนแล้วเว้ย อย่างร้านนี้ขอชิมก่อน อย่างร้านนี้มิงชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆแบบหวานไม่เยอะ
แล้วไม่หวาน
แล้วที่สัตหีบอะถูกไม่เคยกินแบบเนี้ยที่กรุงเทพถ้าตัวเท่านี้ราคาประมาณ500กว่าบาทแต่ว่าที่เนี่ยขาย250
ที่นี่คือแบบราคาเริ่มต้นแค่แบบตัวละ100อะ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ happy นะคะตามที่คิดไว้เลยคือใช้เวลาบนเรือมากกว่าอยู่ในโรงแรมโรงแรมแทบไม่ได้อยู่เลยแต่ว่าโรงแรมก็แบบได้นั่งชิลตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นบรรยากาศที่ดี
ครับ
คือมิงได้นั่งทั้งสปีดโบ๊ทใช่ป่ะแล้วก็ไปนั่งเรือใบครั้งแรกในชีวิตคือมิงรู้สึกว่าสปีดโบ๊ทเนี่ยเหมือนกับเราได้ทำกิจกรรมแบบไปตกปลาไป ดำน้ำมันสะดวกไงแต่ว่าความเรือใบอ่ะมันจะได้ความชิลระหว่างที่อยู่บนเรือเว้ยแล้วคือเราไม่มีทางรู้ว่าเราออกจากฝั่งตอนเนี้ยเราจะไปถึงที่เกาะเมื่อไหร่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพลมหมดเลยคือเรือมันไม่มีเครื่องอ่ะมันเป็นแบบว่าเขาบังคับทิศทางด้วยแบบด้วยไอ้ใบข้างบน
กระแสลม
ลมยิ่งแรงยิ่งถึงเร็ว
ลมยิ่งแรงก็ยิ่งถึงเร็วก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันแบบมันก็เป็นเสน่ห์ส่วนตัวของเขาเนาะทุกคนก็สามารถมาลองดูได้นะคะที่นี่สัตหีบทุกคนน่ารักแล้วมินก็
ครับ
happy ก็ลองมาตาม route นี้กันดูนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีรวมโพสต์ไว้ให้ในอุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ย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 นี่นี่
ให้ลองค่ะ
ให้ลองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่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 
ซีฟู้ดค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
คืออันนี้ทานได้ทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไป
ขอบคุณค่ะอันถ้าอะไรอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
100 บาท
100 บาทอ่ะตัวเท่านี้100 บาทอุ้ยเยอะเลยมากสดจริงอ่ะ
เฮ้ย ไหนไหนลองให้ดูมิง
อามินอ่ะลองสิ
อุ้ยอูมามิ
พี่บีมมีขอร้อง ขอนิดนึง
ตูดตูดตูด
เอาตูดเหรอ
ตูดเลยถ้าจะ
กินตามมันเลย
เฮ้ย
ดิ
อุ้ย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 
พี่บีมกินปลาได้เหรอ
อืม
พี่บีมดูดทั้งปากแล้วว่ามันดูดไปถึงเพดานปาก
โอมามิ
ไหนอ้าปากดิ
หวานปะ
สดมากกว่านี้ก็ไม่รู้แล้วแหละว่าจะสดอะไร
ก็ไปตกเองแล้วแหละก็ไม่ทำเองแล้ว
ก็อย่าลืมไปกดไลค์
กด subscribe UMEGO Travel UMEGO Channel ติ๊งติ๊ง